ไม่ลงครับเก็บบอลลงมา นกร เราจะมาทางซ้ายครับ วางตรงนี้โอ้โหโดนบล็อกครับ อัฟนานหมุนมาสุภกิจขึ้นบล็อกโอ้โหสวยมากครับชนะชนบล็อกลูกนี้อย่างงามแล้ว ด้านในเอเคค้างตัวปล่อยลูกนี้ไปไม่ลงเก็บบอลอีกทีนึงอิบราฮิมมาได้อิบราฮิมสะบัดข้ามฟากมาด้านบนเร็วเลยณัฐวีค้างตัวปล่อยลูกนี้โดนบล็อกเต็มๆเลยครับ บอลมาตรงกลางครับณัฐวีหลอกหนึ่งจังหวะหาเพื่อนไม่เจอยัดในมาอนัสวีขึ้นโอ้โห โดนบล็อกครับ เก็บบอลลงมา บาคัสให้มาที่พานุเดชดึงจังหวะโอ้โหดู no look pass จ่ายมาสวยมากแต่ว่าจังหวะขึ้นของจิรัตน์โดน แน่นครับให้มาฟรังโก้หยอดแรงไปปัดออกมาเข้ามือจาวานสมิธจาวานสมิธลากขึ้นมาทางขวาสุภกิจพยายามตามเบียดอยู่แล้วโดนบล็อกโดยอัฟนานจรันสารครับโดนซ้อน โยหมุนมาปล่อยลูกนี้ไม่ลงถ้าขีดโยปล่อยไม่ลงเนี่ยจะเหนื่อยครับโดนบล็อกอีกแล้วครั้งที่ ภาวิทให้ออกมาโจนาธานโอ้โห โดนบล็อก เต็มเต็มครับ